สวัสดีครับพี่น้อง RECU ครับ วันนี้ผมมีแขกรับเชิญที่พิเศษสุดๆจริงๆนะครับ มาร่วมรายการกับเราสองท่านครับสองท่านนี้เนี่ยต้องถือว่าเป็นนักธุรกิจหนุ่มไฟแรงนะฮะที่ประสบความสำเร็จนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตให้แนะนำตัวเองนะฮะเอ่อเริ่มจากพี่ฤทธิ์ก่อนครับเชิญเลยครับ
ได้ครับ สวัสดีครับ ผมชัยฤทธิ์ชัยสิทธิโรจน์ครับ ชื่อเล่นชื่อฤทธิ์นะครับ ก็เป็นศิษย์เก่า อาร์ อี ตั้งแต่ อาร์ อี อาร์ อี Junior อาร์ อี Senior อาร์ อี Cat โฟร์ แล้วก็มาจบที่ อาร์ อี ซี อี โอ รุ่นสี่ครับผม
อืมครับฮะอีกท่านหนึ่งครับพี่ป๋องครับ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมป๋องนะครับ วรสจินตนานุวัฒน์นะครับ เป็นศิษย์เก่า RECO รุ่น สี่ นะครับ ปัจจุบันก็เป็นกรรมการบริหารบริษัทอเมทัสดีเวลลอปเมนต์ครับผม
ครับวันนี้เรามาเจอกับตัวจริงเสียงจริงนะครับที่ได้นำความรู้นะครับเลยอยากจะเรียนถามพี่ฤทธิ์พี่ป๋องแล้วนั่งคุยกันสบายๆนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ความรู้จาก
ครับครับ
RECU ไปค่อนข้างมากทีเดียวนะครับแล้วสามารถที่จะเอาไปทำธุรกิจได้จริงๆจังๆเนี่ยนะครับอยากให้เล่าประสบการณ์อันแสนคุณค่าวิเศษนี้เนี่ยนะฮะทำยังไงถึงจะประสบความสำเร็จแล้วใช้ความรู้จาก
อืม อืม
RECU เข้าไปอย่างไรแล้วเราถึงประสบความสำเร็จครับ
อืมครับผมครับก็เอ่อ RECU เนี่ยเป็นคอร์สที่เรียกว่าเอ่อให้ความรู้แล้วก็ให้วิชาที่ไปทำทำธุรกิจได้จริงๆอะนะครับผมเองเนี่ยเริ่มจาก RECU Junior พอหลังจากเรียน RECU Junior เนี่ยก็มีความรู้สึกว่าได้รับพื้นฐานมาพอสมควรเลยก็เลยเปิดธุรกิจอสังหาเล็กๆนะครับก็คือเป็นธุรกิจโฮสเทล
เรียกได้ว่าเรียน
หลัก
junior ปั๊บนี่จุดประกายมีไฟทันทีอืมครับ
จุดประกายเลย ถูกครับผมก็เริ่มเลือกอสังหาเป็นเลือกธุรกิจที่เหมาะกับ location เป็นนะครับแล้วเราก็ไปเปิดธุรกิจโฮสเทล
อืมครับ ครับ
นะครับหลังนั้นก็ run มาเรื่อยๆเสร็จปุ๊บ
ก็ไปเรียน senior ต่อด้วย
ผมก็มี ต่อพอไปเรียน senior ต่อเสร็จปุ๊บผมก็มีโอกาสไปทำคอนโดแปดชั้นนะครับที่ถนนหลังสวน
อ๋อ เรียน junior ปุ๊บทำโฮสเทล
ใช่ครับ
เรียน senior เสร็จทำคอนโดแปดชั้นเลยอ๋อนะฮะครับ
ถูกครับผมครับ แล้วก็มาต่อด้วย อาร์ อี ซี โอ สี่เนี่ยครับพอจบปุ๊บผมก็ไปมีโอกาสได้ไปทำร่วมกับคุณป๋องเนี่ยนะครับไปทำโครงการ
ซี โอสี่
เอส เทีย ที่พัทยานะครับเป็นบ้านตากอากาศหลังละสองร้อยแปดสิบห้าล้านบาทนะครับผม
ว้าว บ้านหลังละสองร้อยแปดสิบห้าล้าน
ครับ
ขายแล้วด้วย
ขายไปแล้วครับผม
มีภาพปรากฏอยู่ด้วยนะครับ ภาพรูปภาพสวยๆอย่างเงี้ยนะฮะ ใช้เวลาและแนวคิดอย่างไรเราถึงจะไปพัฒนาบ้านสองร้อยแปดสิบห้าล้านครับ
ก็โครงการนี้ก็ต้องบอกว่าสนุกมากนะครับ ด้วยธุรกิจของผมอะจริงๆแล้วของผมเนี่ยจะเป็นผู้รับเหมางานตกแต่งนะครับเป็นบริษัท interior นะครับแล้วก็ชื่อบริษัทเคอาพัฒน์นะครับปัจจุบันก็ดำเนินดำเนินการอยู่ตกแต่งทั้งห้างสรรพสินค้าบ้านตัวอย่างนะครับแล้วก็มีไปเปิดสาขาที่เวียดนามก็ตกแต่งสถานทูตที่นั่นนะครับ
โอ้
อ่าครับพอจบปุ๊บ กว่าจะมาทำหลังเนี้ยผมไปเรียน RECO รุ่นสี่ก่อน พอได้ความรู้เรามีไฟครับอาจารย์
ครับ
มีไฟผมก็มาเจอคุณฤทธิ์มาเจอกับอาจารย์นิวัฒน์ใช่ไหมครับ
ครับ
ที่แรกที่เมื่อกี้คุณฤทธิ์บอกผมก็ได้ไปตกแต่งงานคอนโดที่หนึ่งแล้วก็ได้ไปร่วมทำอีกโปรเจกต์หนึ่งคอนโดแถวหลังสวนครับพอมาถึงบ้านหลังละสองร้อยแปดสิบห้าล้านเนี่ย
อ๋อครับ
ก็เราก็ได้ใช้ความรู้ของงานตกแต่งเข้ามาช่วยนะครับเรื่องของดีไซน์ด้วยเรื่องของ
อืม
cost การก่อสร้างด้วยนะครับทุกอย่างกว่าจะได้ได้
คือ
location มาเนี่ยก็ค่อนข้างยาก
พื้นฐานพี่ป๋องเนี่ยเป็นคนที่ตกแต่งภายในอยู่
ครับ
ไม่ได้
แล้วมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการทำ
ครับ
interior design อยู่แล้วนะฮะโอ้อันนี้ก็เสริมกันได้ทันที
ครับ
ใช่
เลยนะครับครับฮะ
ใช่ครับ ก็ทำให้ให้คนอื่นเยอะครับอยากมาทำให้ตัวเองบ้างครับอาจารย์ <laughs> ครับครับ
โอ้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมครับฮะฮะ เพราะฉะนั้นไอ้กิมมิคที่จะทำให้คนที่มีเงินสองร้อยแปดสิบกว่าล้านเนี่ย
ครับ
มาซื้อบ้านเราเนี่ยอันนั้นเนี่ยมันหัวใจหลักๆมันคืออะไรครับที่ทำให้เขาตัดสินใจเลือกเรา
ผมว่าหัวใจแรกเลยผมว่าด้วย location ก่อนอย่างแรกนะครับ
location เลยนะฮะ
อ่า location เลยครับเพราะว่าเราก็คิดครับว่าถ้าสมมุติเราจะเป็นคนที่จะซื้อเนี่ย เราจะคิดอะไรหนึ่งเรื่องของความปลอดภัยใช่ไหมครับเรื่องของ
ครับ
facility ที่เขาจะได้คุ้มกับเม็ดเงินที่เขาจะเสียเงินไหมเพราะมันซึ่งมันเป็นเงินที่ค่อนข้างก้อนใหญ่นะครับ
อืม
ฮะ
ครับ
ซึ่งต้องถือว่าการขายอสังหาริมทรัพย์หนึ่งชิ้น
อืม
ครับ
มูลค่าเกือบสามร้อยล้านบาทให้บุคคลคนเดียวเนี่ยนะครับเขาเรียกอสังหาชั้นเซียนครับพี่น้อง
ครับ
<laughs> ชั้นเซียนจริงๆซึ่งไม่ได้ทำง่ายนะครับไม่ได้ทำง่ายแต่ท่านเนี่ยมีประสบการณ์ในเรื่องของการตกแต่งมาแล้วทำคอนโดที่หลังสวนมาแล้วนะครับนะเราก็มีความเชื่อมั่นจนกระทั่ง
ครับ ครับ
search หาความต้องการของลูกค้าได้นะไอ้ตรงที่หาความต้องการของลูกค้าได้เนี่ยเราต้องใส่ใจอะไรเป็นพิเศษมากมายไหมครับเรื่องนี้
ใช่ หลักๆแล้วนะครับเราพยายามคิดโปรเจกต์ทุกโปรเจกต์ของ Ametas เนี่ยนะครับให้เป็นโครงการลักษณะ Limited Collection ซึ่งหมายถึงว่า แต่ละชิ้นงานของเราเนี่ยเราต้องการมีเพียงชิ้นเดียวหนึ่งเดียวและไม่ทำซ้ำ
Masterpiece เท่านั้น
Masterpiece เท่านั้นครับ
อืมครับครับ
เป็นเป็น key ที่สามารถทำให้เรา drive ราคาขึ้นไปได้ขนาดนั้นครับผมทั้ง
อืม
location ด้วยแล้วก็สิ่งที่เรา ดีไซน์ให้มันมีชิ้นเดียว
อ๋อเพราะฉะนั้นความพิเศษเนี่ยไม่ใช่เรื่อง
ครับ
location อย่างเดียวละแต่ location เนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญแน่ๆเพราะ
ใช่
ครับ
ว่าติดทะเลสวยงามนะฮะ
ครับ
ครับ
อันที่สองก็คือต้องดีไซน์แบบถึงถึงความต้องการของลูกค้าจริงๆเป็น masterpiece
ครับ
ใช่
คุณจะหาที่อื่นไม่ได้เลยนอกจากที่นี่ที่เดียว
ครับ ครับผม
และหลังเดียวนะ
ครับ
ครับ
ฮะเออเมื่อประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยเราคิดอะไรต่อยอดครับ
ก็คิดเราก็คิดอย่างนี้ครับโดยโดยหลักๆของอเมทัสใช่ไหมครับเราก็อยากจะทำที่อะไรที่มัน unique นะครับจากโครงการแรกแล้วเป็นโครงการโครงการที่สองเนี่ย
ครับ
เราก็อยากจะทำบ้านที่เป็นลักษณะแบบอย่างนี้อีกแต่มันก็ต้องหา
อืม
location ซึ่งมันหายากมากครับอาจารย์
ครับ
นะครับจุดแรกที่เราพูดง่ายว่ามีตังอาจจะซื้อไม่ได้ด้วยซ้ำ
อืมถูกครับ
อ่าครับจุดนี้ครับ
อืมครับ ครับ
เราต้องข้ามก้าวผ่านจุดนี้ก่อนนะครับสุดท้ายเนี่ยเรื่องดีไซน์ก็เป็นสิ่งสำคัญ
ใช่
ครับ
นะครับอย่างหลังแรกเนี่ยเราขายได้ในระยะเวลาแค่ประมาณ ห้าถึงหก เดือน
โอ้โหฮะ
นะครับแล้วก็บ้านหลังนั้นก็มีได้ award ด้วย
ใช่
อืมได้รางวัลเลย
นะครับ ได้รางวัลด้วยครับ
ครับ นอกจาก Masterpiece มันคือการสร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้า
ครับ
เขาเรียกเขาเรียกว่า extra beyond เลยนะ
ใช่
<laughs> คือมากกว่าความคาดหวังของเขาเขาถึงกล้าที่จะมาลงทุนกับเราแล้วเชื่อมั่น
ครับ ครับ
เราเชื่อว่าตอนนี้กำลังก่อสร้างอยู่ใกล้เสร็จแล้วด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับตอนนี้การก่อสร้างก็ได้ประมาณ
ใช่ครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ
ครับ
ครับ น่าจะอีกเดือนสองเดือนก็งานตกแต่งก็จะเริ่มเข้า
โอ้โห
ครับ ปีหน้าน่าจะเห็นครับ
อืม
ครับ น่าจะจบได้
น่าจะ
ครับ
ครับครับใน
จบได้นะครับนะ
คิวหนึ่ง ครับ
ผมคิดว่าเจ้าของเนี่ยเอ่อต้องใจจดใจจ่อรอที่จะเข้าพักอาศัยเลยแหละครับนะฮะเออ
นับวันรอเลยครับ
<laughs> เปิดเปิดไวน์รอนะครับเปิดไวน์รอ
ครับ
เข้าใจว่าบ้านหลังเนี่ยเมื่อสักครู่ได้คุยกับผู้บริหารเอ่อทั้งสามท่านเนี่ยนะฮะเห็นบอกมีคนมาให้ราคาสูงกว่าที่ตนเองซื้อแล้วด้วย
ครับ ครับก็บ้าน
ใช่
เออ
หลังนี้ที่ที่ที่น่าที่คนอื่นเขาคาดเดาไม่ถึงก็คือหนึ่งก็เอ่อเจ้าของเนี่ยก็เป็นคนไทยนะครับที่ซื้อที่ที่ซื้อ
เจ้าของเป็นคนไทย
ใช่
ไปครับ แต่ว่าเราขอเป็นความลับก่อนนะครับแล้วก็
ครับ ครับครับครับ
อ่าแกก็น่ารักมากครับ ก็ตามดีไซน์ของเราทุกอย่างเลยนะเพราะแกเชื่อเชื่อมั่นในอเมทัส
อืม
อืมครับ
นะครับ แล้วก็แกก็หามานานหามาหลายปี จนมาเจอบ้านหลังเนี้ย
ครับ
ครับแกก็บอกว่าแกแกค่อนข้างทุ่มเท แล้วก็ถือว่าเป็นรางวัลของชีวิตของของแก
นี่คือรางวัลของ
ครับ ซึ่งมัน
ของชีวิต
ชีวิต
ใช่ครับ แล้วมันก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานเราเนี่ยโอ้โหเต็มที่ทุ่มเท
ทุ่มเทที่จะทำให้เขาประสบความสำเร็จสมความคาดหวังของเขานะครับ
ใช่ครับ ครับผมครับ
ใช่
โอ้โห สุดยอดมากครับเอ่อ RECU แฟนบุคคลนี้ขอปรบมือให้สิทธิ์ทั้งสองท่านเลยนะครับนะอย่าลืมนะครับ เรียนรู้ครบจบที่เดียวเป็นจริงได้ต้อง RECU Academy วันนี้เราทั้งสามคนลาไปก่อนนะครับพี่น้อง
ครับ
RECU ทุกคน สวัสดีครับ